สวัสดีครับ นี่ก็รถทางพี่ก้องสุริยาเพิ่นก็ พอดีมีควันขึ้นเนาะครับเนาะ ก็เลยได้จอด พักไว้ซะก่อนครับเนาะเข้าอู่เดี๋ยวจะเปลี่ยนถ่ายไปขึ้นรถบ่าวถินนะครับเนาะ อ่าไปด้วยกันกับบ่าวถิน
เหม็นเลย
ครับผม
ค่ะจะเดี๋ยว
ครับ ครับ อ่าเก็บเอา พอดีรถมันความร้อนมันขึ้นนะครับเนาะความร้อนมันขึ้นมันก็ควันเลย เออแต่ความร้อนแต่ว่าหม้อน้ำเย็นเปียกเลย น่าจะเป็นที่ น้ำบ่วนนะครับน้ำหม้อน้ำบ่วนเป็นที่ ได ไดของน้ำหรืออย่างประมาณนี้เพราะว่าเมื่อก่อนรถเบาถิ่นก็เคยเปลี่ยนแบบนี้เนาะรถคันเก่าคันก่อนโน้นครับ สิบกว่าปีนะเนาะ โอ้ควันขึ้นเครื่องอะบางทีก็กลัวเนาะกลัวฝาสูบนะครับเนาะกลัวฝาสูบนะครับเพราะว่าคนแลนก็ควันขึ้นบักหลายเลย นะ ก็เลยตอนนี้ก็เปลี่ยนถ่ายนะครับเนาะเปลี่ยนถ่าย อ่าไปขึ้นรถเบาทิน นะครับเนาะ เอารถเบาทินไป นะครับ ประมาณ โอเคครับ นี่ก็ต้องเปลี่ยนครับ อันนี้ก็มาขึ้นรถเบาทินไปด้วยกันนะครับเนาะ มาอาศัยไปทำกันครับผม อันนี้ก็ จอดอยู่ครับวัด พระพุทธบาทน้ำทิพย์นะครับเนาะ อยู่ตรงนี้พอดีครับ
ของอาหารเสือลูก
ครับอ่าฮะ ครับเบิ่งรถพี่ก้องเบิ่งก็ เออ หลายปีแล้วเนาะครับเนาะรุ่นนี้ ก็พอดี รถมันอย่างนี้นะครับเนาะ <coughs> เออ เครื่องมันหอนนะครับเครื่องไหม้เลยแหละครับผม นะเครื่องน่าจะไหม้แล้วเพราะว่าหม้อน้ำบ่ไปเลี้ยง พอบ่าวถินมาเบิ่งแล้วตอนที่ควันขโมงกับบริไทยนี่ก็จอดได้ประมาณยี่สิบนาทีครับเนาะมันเย็นนะครับตอนนี้ ถ้าขับได้บ่ขับได้อยู่ครับเนาะแต่ว่ากลัวในเรื่องของฟ้าสงฟ้าสูบมันจะพังหลายนะครับเนาะ อืม อ่าคือเครื่องมันบ่ได้ดับนะครับเครื่องก็บ่ดับนะครับไปได้แต่มัน มันควันขึ้นหลายไหม้เลยครับผม อันนี้โอเคตอนนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปขึ้นรถเบาถิ่นนะครับเนาะตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปภูเก็ตนะครับตามหลวงตาบุญชื่นไปเนาะแต่ว่ารถรถของหลวงตาไปก่อนนะครับผม ของหลวงตาไปก่อน อืม ผมเอานมมาย่านหิว <laughs> อยู่ทางทาง
นี่นี่ขนมเขาเมาอันนี้ไม่มี
ก็
นะ
ก็นี่แม่แม่นางมาขยับขยับของมาทางพีแล้วก็เอ่อจะได้
จ้าจ้า ข้าวเหนียวมูนก็ห่อไปห่อมัน
ครับผม
ถ้าท่านก็เอาเอาลังมาตั้งนี่เลย
นั่นแหละผมว่าเอากล้องมามามาตั้งนี่
จ้า
เพราะว่า ผมมาซื้อข้าวเทื่อละสี่ห้ากระสอบผม
นะ
ยัดเทิร์นที่นี่เลยแม่นอีหลี
บางคนก็เจ้า
เพราะว่ามันอันนี้นะมันอันฝนตกอ่ะต้องเอาข้าวมาเสืองไว้ข้างในอ่ะ
เออ
ผมมาในเมืองนะ
บางคนพระญาติเบาะขาดนะ
แม้นขยับมาพี่ฮึ ผมบออันนี้รถปันไหน หน้าของง่ายๆนะไม่น่าเอามาเอามาทางพี่มันสิได้อันไม่น่าสิได้นั่งแบบสบายสบายแม้นเอามาลงทางพี่ไม่น่า
เออ
ครับผม นั่นแหละแล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นเทิงอันนี้ก็
นี่ก็นี่แหละเนาะ
แม่นนะเอาทั้งข้างก็ได้แม่นะ
นั่งได้สบายสบาย
ครับมันจะได้นั่งสบายสบายเนี่ยแม่นะ
เอออันนี้ยากินเอาไว้นี่
ครับ แม่น อันนี้ก็หมุนข้างได้บ่
จ้ะ
หมุนข้างเอาให้ขยับแม่นโอเค
ได้
เทินเทิน วางเทิงพี่ก็ได้ไม่นาน
นี่นะ
ทำเนี่ย นึกกระเป๋าของพี่ก้องเด๋
กระเป๋าก็มีมีแต่อันนี้ของเรา
บอกตอนนั้น นะมาว่าแมนครับ
นี่กระเป๋าทนายนี่นะ
มาเทิร์นว่างแถวนี้ เดินทางไปภูเก็ตตามลุงตามบุญชื่นไปครับโอเคครับผม